สวัสดีทุกคนนะคะ มาใกล้ๆจะได้ไม่ต้องตะโกนเยอะนะคะ ไม่ใช่ตะโกนเยอะตะโกนให้เจ็บคอนะคะโอ๊ตมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเรื่องวันนี้นะ <laughs> จะบอกว่าเป็น สิบแปด บวกนะคะ สิบแปด บวก เป็นคำถามน่าสนใจ <laughs> น่าสนใจสำหรับผู้หญิงทุกคนนะ ที่อาจจะเหมือนกับว่า innocent <laughs> ก็ได้นะ หรือไม่ innocent แต่คิดที่แตกต่างอะเป็นความคิดที่แตกต่างแล้วกัน คุณฟังแล้วว่าจะมีคำถามตอนท้ายนะ คุณตอบมาแล้วกัน ก็ตอบตอบกันเข้ามาจะได้มีความคิดเห็นที่ดูซิว่าจะเหมือนใครไหมไง <laughs> พูดภาษาไทยเรียบเรียงไม่ค่อยถูกนะ น้องคนนี้นะที่เขาถามเอาที่มาที่ไปก่อน น้องเขาฝึกภาษาอังกฤษ แล้วเขาก็มีชาวต่างชาติคุยอยู่ประมาณ สองสาม คนที่คุยคุยกันอยู่ระยะหนึ่งนะ เพราะหลายๆคนที่คุยคุยแล้วน้องเขาก็เลิกคุย เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยจะมุ่งคุยเรื่องเซ็กอย่างเดียว ซึ่งน้องไม่ได้ต้องการที่จะหาแฟน หรือจะหาคนมีความสัมพันธ์ด้วย ไม่ใช่น้องก็ตัดไป คนที่คุยอยู่กันระยะเวลานานแล้วเนี่ย น่าจะร่วมปีอ่ะ หรือบางคนก็อาจจะประมาณ ห้าหก เดือน น้องก็บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยในสามคนอ่ะ เอาเป็นว่าสามคนละกัน ถามหนูว่าขอมีอะไรด้วยได้ไหม <laughs> ผู้ชายอายุห้าสิบเก้า น้องอายุสามสิบเก้าอ่ะ คืออายุน้องอ่ะไม่แน่ใจอ่ะ แต่ว่าหลักสาม ส่วนผู้ชายอ่ะห้าสิบเก้า น้องก็ตอบไปว่า ฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เธอก็อายุมากกว่าฉัน ฉันไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์กับผู้ชายที่แก่กว่าฉันเยอะ ฉันอยากได้ผู้ชายที่อายุใกล้เคียงกัน อันนี้มันก็เป็นความชอบเป็นรสนิยมของบุคคลนะนะ ผู้ชายก็ยังตื้อ พอตื้อเสร็จน้องก็ตอบแบบไม่เยื่อใยเลยอะนะ ก็ยังไงต่อเขาก็ไม่ได้เล่าให้ฟังนะ คือเขาก็พูดไปแล้วเขาก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนของน้องก็บอกว่าทำไมแกถึงหักดิบอย่างนี้ แกไม่ประมาณว่ามันไม่ดิบเกินไปหรอ ไม่รักษาน้ำใจเขา น้องก็เลยมาถามพี่โอ๊ตว่า <laughs> ถามพี่โอ๊ต เขาไม่ได้เรียกป้าโอ๊ตนะ เขาเรียกพี่โอ๊ต เป็นเหตุการณ์แบบเนี้ย แล้วหนูต้องตอบยังไงเพื่อที่จะรักษาน้ำใจเขา เพื่อก็บอกไว้ว่า เอาเป็น สองกรณีนะ ถ้าเอาเป็นตัวตนของพี่โอ๊ตเลยเนี่ย โพสจะบอกว่า แกก็ตอบไปอย่างที่แกอยากตอบนั่นแหละ น้องตบมือชอบใจใหญ่เลย <laughs> ไม่ค้านไงเพื่อไม่ค้าน คืออยากตอบอะไรก็ตอบไป รู้สึกยังไงก็บอกเขาไปอย่างนั้นนั่นแหละ อีกความคิดหนึ่งก็คือความคิดหนึ่ง มันไม่ใช่ความคิดหนึ่ง อีกกรณีหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งคือวิเคราะห์ คำตอบของน้องบอกไปว่า ผู้ชายแก่กว่า แล้วก็จะมามีอะไรกับผู้หญิงอายุน้อยกว่าเนี่ย สำหรับน้องแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะเหมาะเลยนะ เขาก็พูดไปอะนะพวกก็บอกให้น้อง คิด เพราะน้องไม่ได้คิดจุดนี้ไง เรื่องอายุอ่ะ กับการมี เซ็กอ่ะ มันไม่เกี่ยว เพราะว่าความต้องการของมนุษย์อะนะ ก็มีแตกต่างกัน แล้วเราก็เห็นเห็นกันอยู่ ผู้หญิงอายุน้อย มีสามีอายุมากกว่ารุ่นพ่อก็มีเยอะแยะ แล้วก็มีข่าวคราวที่ไม่น่า ไม่น่าชื่นชม ก็มีเยอะที่แบบ เป็นข่าวที่ข่มขืนอย่างเงี้ย อายุก็ต่างกันเยอะ คือความต้องการของมนุษย์อ่ะ มีแตกต่างกันไปอ่ะ มันอยู่ที่ว่าใครจะหมดความต้องการเร็วช้ากว่ากัน เอาเรื่องอายุเงี้ยมาพูดให้กับคนที่เขามีความต้องการอ่ะ เขาไม่รู้สึกหรอก <laughs> นะ ส่วน เรื่องของผู้หญิงอ่ะ ก็มี อย่างที่โบ๊ทเคยไปอ่านมาโบ๊ทก็ไม่เคยไปจริงๆนะโบ๊ทอ่านมา แล้วก็ในละครในหนังมันก็มีให้เห็น คือละครหนังเขาก็ทำอ้างอิงจากชีวิตจริงอ่ะ ผู้หญิงที่อายุเยอะๆ ที่เขามีตังค์เยอะๆด้วยนะ เขาก็มีความต้องการ เขาก็ยังไปเที่ยวบาร์ ไปเที่ยวสถานที่ที่มีหนุ่มๆอายุน้อยๆ หน้าเคี้ยวกรุบกริบ <laughs> เออ มันก็มีอย่างเงี้ยนะ มันก็ มันก็ทุกเพศทั้ง ทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งสองฝ่ายแหละ อายุมันไม่เกี่ยว พอน้องฟังเสร็จปุ๊บน้องก็ เออ จริงเนาะ พี่โอ๊ต หนูไม่ได้คิดตรงนี้เลย สิ่งที่เราตอบไป ประเด็นแรก <laughs> อยากตอบอะไรก็ตอบ เราไม่ต้องไปเกรงใจอะไรใคร เพราะว่าเราบอกเขาไปแล้วตอนแรกว่าเราไม่ได้คิดแบบนี้ แล้วเขาไม่เลิกตื้อ พอเขาไม่เลิกตื้อ เราก็ตอบไป แบบที่เราอยากตอบนั่นแหละดีแล้ว เป็นฝรั่งที่ทั่วๆไปที่โบ๊ทเคยคุยนะ ตอนนั้นโบ๊ทก็ยังไม่มีแฟน โบ๊ทก็ฝึกภาษาอังกฤษโดยการคุย แล้วก็มีฝรั่งแบบจะมาคุยเรื่องเซ็กส์ตลอดอะ โบ๊ทก็จะบอกปฏิเสธไปว่าถ้าคุยเรื่องนี้ไอไม่คุย บางคนน่ะ ที่ตื้ออะ บางคนนะ ส่วนใหญ่อะจะเป็นคนจีน เป็นคน ปากีสถาน เป็นคนอินเดียอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเป็นฝรั่งเลยอะ่ะพอเพื่อปฏิเสธไปเงี้ย เขาจะไม่มาตอแยที่เคยเจอนะ เวลาเราไปคุยลักษณะแบบนี้นะ ถ้าเราไม่ได้ ไม่ได้แบบต้องการจะมีแฟนอะ แล้วมีคนที่คุยด้วยอะมาคุยกับเราแบบเนี้ย เราก็ไม่ต้องไป รักษาน้ำใจเขาอะเพราะว่า เขายังไม่รักษาน้ำใจเราเลย เราจะไปรักษาน้ำใจเขาทำไม ในส่วนของคนที่ติดต่อเพื่อจะมีแฟนนะคะ คุณก็ ไม่จำเป็นต้องไปนึกว่า เอ้ย มันเป็นวัฒนธรรมเขา เพราะว่าเรื่องไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องบุคคลน่ะ มันเป็นเรื่องของบุคคล เรื่องความ พึงพอใจ ที่จะทำหรือไม่ทำไง แต่ถ้าใครที่ ไปนึกถึงในจุดที่ว่าถ้าฉันไม่ยอมเขา ฉันไม่มีอะไรกับเขาแล้ว เขาจะไม่รักฉัน อันนั้นมันก็ตัวใครตัวมันนะนะโป๊ดคิดว่า เรื่อง ตรงเนี้ยมัน ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้คนจะรักกันได้นานหรือไม่นานไง เพราะว่าหลายๆคนน่ะ เขาก็เลิกกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องตรงนี้ซะทั้งหมดไง คำถามของป้าโอ๊ตก็คือ ถ้า คุณนะคะ คุยกับ ผู้ชายสักคนหนึ่ง ไม่ระบุสัญชาติเชื้อชาติใดๆทั้งสิ้น โดยที่คุณไม่ได้มีใจ จะเป็นแฟนหรือเสน่หา อาจจะเสน่หาแต่ไม่ได้อยากเป็นแฟนก็ได้ไง ชื่นชอบ ชื่นชม แต่ก็ไม่ได้อยากเป็นแฟน ไม่ได้มีความต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ทางกายกับเขา แล้วอยู่มาวันหนึ่ง คือเขาก็คุยมาดิบดีนะ ระยะเวลาหนึ่ง แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เขาขอมีความสัมพันธ์ด้วย ขอหลับนอนด้วย เหมือนกับที่น้องประสบมาเนี่ย คุณจะบอกยังไงกับผู้ชายคนนั้น เพื่อที่ ให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเลิก แต่ในกรณีที่ผู้ชายไม่เลิกง่ายๆ คุณจะทำยังไงต่อไป นะคะ ตอบกันมานะ โป๊ดอยากรู้ แค่นี้ นะ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ